สวัสดีครับ นิเคอิเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ เข้าสู่กลางสัปดาห์แล้วครับวันพุธครับ มาดูว่านิเคอิจะแตกวันไหนครับ เมื่อวานครับฮั่งเส็งแตกสามตัวครับรอบบ่ายพอดีแอดมาคำนวณย้อนหลังครับ น่าเสียดายทำงานเพลินครับ ลืมเวลาเลย เป็นที่น่าเสียดายครับ นิเคอิวันนี้ถือว่าเปิดสวยครับ สามเจ็ดหก ห้าสามจุดสามสี่ ห้าแปดล่างครับ เปิดลบ ตารางหุ้นที่เก้าสิบสองครับ ลองไปหาดูนะครับ มาดูว่าวันนี้นิเคอิจะแตกไหมนะครับ แต่วันนี้แอดว่าตารางหุ้นเปิดสวยครับ ทั้งตารางหุ้นทั้งหุ้นนะครับ รู้สึกว่าวันนี้น่าจับครับ เลขที่คำนวณได้ครับ สี่สี่แปด ศูนย์ศูนย์สอง เลขหกครับ จากตัวเปิดครับ ตำแหน่งวันพุธเช้ามาบ่อยสุดครับ เลขตำแหน่งนี้จะมาทุกวันพุธครับ ไปดูย้อนหลังได้เลยครับ มีทีเด็ดก็เอามาแบ่งปันครับ แต่ไม่รู้ว่าแต่ละวันนี้จะพลิกไปแบบไหนนะครับ จากตัวคำนวณได้ตามนี้ครับ สี่สี่แปด ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เด่นเอาตำแหน่งเดิมครับ ตำแหน่งคำนวณสองตัวครับ สองชุดครับ เอาตัวกลางมาเป็นตัวเด่นครับ คือเลขสี่กับเลขศูนย์ครับ เราจะเอาเลขจุดนี้ครับไปวินครับ น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งแหละมาแน่นอนครับ วันนี้คำนวณออกมาเป็นเลขเบิ้ลหน้าครับ ลองดูครับผลออกมาจะเป็นเลขเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลัง <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่นอนครับ เมื่อวานคำนวณได้ สี่สองสอง ผลที่ออกมา สองเก้าสอง เก้ามาขั้นกลางครับ เลขที่จะให้จับวันนี้ครับ จะเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด แล้วก็จับศูนย์ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด นะครับ เลขที่จะให้จับเช้าบ่ายนะครับ ถ้าเลขบ่ายเป็นเลขอื่นที่แอดให้ไปนะครับ ให้จับตัวนี้ไว้ครับ ตัว สี่หก ครับ เลขนี้อย่าทิ้งครับ รู้สึกตารางหุ้นจะมี สี่หก บนล่างเลยครับ ไม่เปลืองครับ จับ สี่หก ด้านเดียวก็ได้ จะจับบนหรือจับล่างก็ได้ครับ ไม่ต้องกลับเลยครับ เราจับตามตารางหุ้นครับ สี่หก บน สี่หก ล่างครับ เลขนี้สวยครับ เผื่อหลุดมาบ่ายครับ ถ้าเช้าไม่มา ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ